มีคำถามว่า เคร่งเครียดกับ เคร่งครัดต่างกันอย่างไร คำว่าเคร่งเครียด หมายถึงสุดโต่งไปในฝ่ายตึง เป็นลักษณะของอุปาทานก็คือความยึดมั่นถือมั่นจนมากเกินไป โดยเฉพาะ ยึดถือในขันธ์ห้า ว่าเป็นอัตตาตัวตน ประพฤติปฏิบัติธรรม เคร่งเครียดเอาจริงเอาจังสุดโต่ง สุดท้ายก็มีความทุกข์เป็นปัญหานี่เรียกว่าเคร่งเครียด ซึ่งไม่ถูกต้อง ทีนี้คำว่าเคร่งครัด เป็นลักษณะของความพอดีมัชฌิมาปฏิปทา ประพฤติปฏิบัติ ตามหลักของพระธรรมวินัย อย่างถูกต้อง ประกอบด้วยสติปัญญา เป็นผู้ที่มีศีล ที่บริสุทธิ์ถูกต้องพอดี ไม่สุดโต่ง ทั้งฝ่ายหย่อนและก็ฝ่ายตึง เรียกว่าอยู่ในหลักพระธรรมวินัย ที่ถูกต้องพอดี นั่นคือความหมายของคำว่าเคร่งครัด เคร่งเครียด สุดโต่งไปในฝ่ายตึง ไม่ถูกต้อง เคร่งครัด พอดี มัชฌิมาปฏิปทา ก็คือความถูกต้อง